ให้อา ดันมาฟ้องครบรอบครอบครองปรปักษ์ค่ะอาจารย์ <coughs> พ่อมีลูก อาไม่เกี่ยวค่ะ <laughs> อานี่มันชั้นไหนอะอามันทายาทชั้นที่3แล้วค่ะอานี่มันน้องพ่อใช่ไหมถ้ามีลูกนี่ลูกได้เต็มๆส่วนครอบครองปรปักษ์เขาจะมาฟ้องครอบครองปรปักษ์ก็สู้กันค่ะสู้กันว่าครอบครองปรปักษ์มันไม่ได้ออกง่ายๆค่ะมันไม่ได้ออกง่ายๆเขามีโฉนดครอบครองปรปักษ์หรือยังคำสั่งศาลให้เขาครอบครองปรปักษ์หรือยังมันสู้กันได้ค่ะคุณแดงบอกหลานให้สู้นะคะบอกหลานให้สู้เพราะฉะนั้นการครอบครองปรปักษ์มันไม่ได้ที่สุดเขาจะมาอ้างครอบครองปรปักษ์เขาฟ้องไปค่ะเราก็โต้แย้งได้ว่าเขาครบหรือเปล่าองค์ประกอบของการครอบครองปรปักษ์หนึ่งอยู่โดยสงบโดยเปิดเผยว่าจะเป็นเจ้าของ10 ปีต่อเนื่องค่ะ10 ปีต่อเนื่องถ้าเขาร้องต่อศาลขอครอบครองปรปักษ์หลานก็สู้ค่ะว่าครบหรือยังเขาอยู่ตอนไหนตอนที่เขาอยู่นะพ่อเขาให้อยู่เพราะอะไรลักษณะนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นบอกให้หลาน